สาธุครับ
ครับ
สาธุครับ
เออ
ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้บ่าวป้อมในนามสะพานบุญก็ขออนุโมทนาบุญกับ Mr.Der Siew Hoh นะครับจากประเทศมาเลเซียนะครับ
เออ
ร่วมทำบุญนะครับ ถวายบำรุงธาตุขันธ์หลวงปู่แล้วก็ร่วม บริจาคบูรณะนะครับศาสนสถานนะครับที่วัดป่าสถานนะครับจำนวน 200 บาทนะครับบ่าวป้อมก็ขออนุโมทนาบุญกับ
เออเอา
Mr.Der Siew Hoh ในครั้งนี้ด้วยนะครับ จากมาเลเซียนะครับ
เออ
เตรียมรับศีลรับพรนะครับ
เอ อ ยะถาวะหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมังคิปเม วัสมิตโตสเปปเรนโตสังกปา จันโตปรณโสยธา มานิโสติรโสยธาสพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสตุมา เตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะ อภิวาทนาสีทิสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอ ธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พลังขอให้ร่ำให้รวยทุกคนเด้อ
ครับ
บ่าวป้อมอนุโมทนาให้แล้ว
ครับ
หลวงตาอนุโมทนาให้แล้ว จงเจริญในชีวิตความเป็นอยู่ จงทุกประการเด้อ
ครับอนุโมทนาบุญกับผู้มีจิตศรัทธาทางมาเลเซียด้วยครับ เพื่อนชื่อเล่นว่าคุณไก่ครับ เพื่อนก็ทักคุยกับไลน์กับบ่าวป้อมอยู่ครับ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ครับสาธุบุญครับ
ไก่ดีแล้ว ไม่อดไม่อยากแล้ว หาจัดการเลยวันนี้
ครับผมขออนุญาตกราบลาหลวงปู่
นะทีนี้ เริ่มเลย